สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพร้อมกับของกินที่มีคนชอบมากๆคนหนึ่งนะคะ ก็คือคนอ้วนคนนี้
อืม
เราชอบกินมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไข่กัน ไข่อันนั้นก็คือไข่ Kinder Joy Surprise นะคะโห ก็ในไข่ Kinder Joy อันนี้นะคะ มันก็ ข้างในมันก็จะเป็นช็อกโกแลตกับ ช็อกโกแลตไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่กัน จะมาแข่งกันว่า ใครจะได้อันที่น่ารักกว่ากัน จริงๆราคามันก็ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าส่วนมากเราจะซื้อตอนที่มันลดราคาเนาะ ตอนนี้มันก็ลดเหลือ 25 บาท จริงๆราคามัน 36 บาท มันก็จะขายอยู่ตามท็อปมาร์เก็ตตามเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ทุกคนอยากซื้อก็ลองไปซื้อกันดูนะคะ จริงๆมันก็มีขายมานานแล้วแหละ แต่ว่าทีเนี้ยค่ะ เราชอบว่าแบบ เหมือนพอมาเปิดแล้วแบบมันตื่นเต้นดีอะไรเงี้ย ชอบแข่งกัน ก็ว่าใครจะได้ของดีกว่ากัน เอาทีนี้เรามาเปิดกันเลยไหมคะ เปิดกันเลยไหม
อะไร
อันนี้ของสานะคะ อันนี้ของอ้วน เดี๋ยวจะมาเปิดแข่งกัน
อืม
อันนี้เราได้เลือกมาแล้วว่า อันไหนของใคร อันนี้เป็นไข่ มันจะมีไข่มันจะมีของผู้หญิง กับของ ผู้ชายจะเป็นสีฟ้านะคะ แต่จริงๆอ่ะเราชอบ ของผู้ชายอ่ะ เคยเปิดแล้วมันเจอของที่มันแบบ คิดว่าเป็นของดีแหละ เดี๋ยวเรามาเปิดของผู้หญิงกันก่อน ไข่อันนี้เรามาเปิดกี่ไข่อะ
36
36 ไข่นะทุกคน มันเยอะมากเลยอ้าวเราจะมาดูของผู้หญิง อันนี้ของอ้วนนะคะ ว่าจะได้อะไร นี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
อืม
ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น เหมือนของเล่น ส่วนฝั่งนี้จะเป็น
อันนี้ขนม
ขนมฝั่งนี้ขนม ขนมมันก็ลองเปิดดูไหม ขนมน่ากินปะ
อืม
เดี๋ยวเปิดขนมให้ทุกคนดูก่อน เฮ้ยเต้นเต้น
อืม
นี่ค่ะทุกคน ขนม เห็นไหมคะ อร่อยมาก แต่ก็หวานหน่อย กินก็ต้องควบคุมปริมาณ
เฮ้ย
ได้เป็นอะไร
น่ารักจังเลยมีเรามาด้วย เล่นไงวะ
เฮ้ย น่ารัก เอ้
อันนี้มันเลื่อนได้อะมันเลื่อนแล้วมันจะหมุนเลยนะ
ย เฮ้ย ทุกคน
อืม
มันน่ารักมาก
มันไม่หมุนเหรอวะ อ่า
อันนี้น่ารักนะคะ มันเป็นปลาโลมาเฮ้ยไข่ผู้หญิงอันแรกน่ารักจัง
นี่นี่ นี่เลื่อนนะมันจะหมุนไง
เฮ้ย เดี๋ยวมาดูของเขาบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า ขยับดูนะ
นี่นี่หมุนได้
เฮ้ยมันจะได้เป็นอะไรอันนี้เก็บไว้ก่อน
<laughs>
ตื่นเต้นนะ
อะไร
อะไรวะ <laughs> อะไรน่ะ อะไร
อืม มันมีโต๊ะแป้งแล้วไปแปะ แหวน
สิ่งที่เราไม่อยากได้เลยก็คือแหวน คน อีกขนมดีกว่า ทุกคนดูมันเป็นช็อกโกแลตอันนี้ เนี่ยค่ะ จริงๆอันนี้มันอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยแบบอันปกติจะไม่ชอบกินช็อกโกแลตนะคะ มันหวาน อร่อยอร่อยอร่อยใช่ไหมเอานะ
อืมไม่เอากินเลย
อร่อยค่ะทุกคน สนุกด้วยมีของเล่น
อืม
เปิดอันที่สองดีกว่า อย่างนี้เหรอ พูดเห็นไหม เนี่ยค่ะ ทุกคนมาดูไข่ใบที่สอง ของเจ้าอ้วน เยอะ
อืม
<laughs> กำไรแน่เลย
อุ้ย
อะไร ทำไมได้แต่อันน่ารักน่ารักอย่างนี้ โอ้ยเขาอยากได้ อะจริงๆอ่ะอันนี้เป็นของเขาแน่เลย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เขาหยิบมาแล้วมาสับกันน่ะ
เลือกแล้ว เลือกไว้อ๋อนี่มี
ทุกคน
ไว้
โอ้ยหนูน่ารักมากเลยอ่ะ มีแหวนด้วยคือเป็นได้ทั้งหมวกและเป็นได้ทั้งแหวนนะคะ โอ้ยทำไมน่ารักแบบนี้เฮ้ยน่ารักจังเล
ไม่อยาก นี่
ย ช่วย ดูดิ ดูทุกคนอยากได้ตัวนี้ขอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ได้สองตัวแล้วของเขาอ่ะ
<laughs> นี่ไงอ่ะตัวนี้
เราจะแกะอย่างอ่อนโยนนะคะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน อันนี้มีกลิ่นละอ้วน โอ๊ย
อะไรอะไร
ทำไมของผู้หญิงก็มีอันนี้ล่ะปู <laughs> ทุกคนจริงๆอันนี้มันน่ารักนะคะ แต่ว่าเราอ่ะเคยจับได้ปูและไม่เป็นไรมันก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ก็ เป็นแฝดน้องละกันเนาะเอาไว้ไปเป็นแบบเป็นเพื่อนกัน อันนี้ก็น่ารักอันนี้ชอบ โอเคค่ะ
มาดูบ้าง
น่ารัก ไม่เป็นไรก็สลับกันอันนี้ขอ
เอาเล่นได้ไหมได้ไหม ไม่ อืม
อ่ะของอ้วนอีกอันนึง ของผู้หญิงใบสุดท้ายอันนี้ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะทำไมเราไม่ได้จับได้เจ้าหญิงบ้างไม่เข้าใจเลย ฮ่า อีกแล้วเนี่ยได้ยินเสียงก็แบบ ขอได้เป็นกำไรสักอันได้ไหม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไร
แม่งเป็นขยาย
แฟนขยายเอามาขยายอะไรอ่ะ
โอ้โห
ไหนไหนดูหน่อย เดี๋ยวเขาช่วยนะ
มาตบมากเลย
อ๋อ มันคือม้าน้ำมันไม่ใช่แว่นขยาย เออช่างมันเถอะ
ของเขาว่าอันนี้ไข่ของผู้หญิงใบสุดท้ายเราซื้อมาคนละ3ใบนะคะอันนี้ก็ยังงงอยู่ว่ายังไงเรามาแกะกันดีกว่า เนี่ยอันนี้ไม่คือ
เก็บไปก่อน เห็นหวี หนึ่งค่ะ เฮ้ยน้องน่ารักมาก
อะไรอ่ะ
น้องเป็นผีเสื้อ
เออ
เฮ้ย
เออน่ารักน่ารัก
เอ้ยน่ารักมากเลย
เป็นหวีเลยด้วย
ไหนๆประกอบยังไง
โอ
น้องเป็น้ผีเสื้อแบบนี้
ได้ตัวดี
เอ้ย
เนี่ยมีขลัง
แล้วนี้ล่ะ อ๋อ น้องไม่ใช่หวีหรอก
มันจะเก็บของ
เฮ้ย
ทุกคน เฮ้ยถูกใจมากเลยดูดิ เฮ้ยน่ารักมากน่ารักมากเห็นไหม
อืม อืมอะไรกันอันนี้เขา
น่ารักมากเลยอ่ะ ทำยังไม่เอา เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นกิฟติดผมแบบเนี้ย
เออเขาน่าจะได้อันนั้น
เนี่ยค่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่น่ารักปะ
อะไร
เข้าหรอ
แลกกัน
ไม่เอา เฮ้ยน่ารักชอบตัวนี้ชอบมาก อันเนี้ยอ่ะแลกกัน
เข้าตัวนี้หน่อย
ไม่เอา
เข้าตัวหวีหน่อย
ขอตัวนี้
ไม่เอา
แลกกันแลกกัน
ไม่แน่
เออ
ไม่ก็อันนี้ไงมาน้ำ
ไม่เอา
ก็สวยนะ
โอ้น่ารักมาก
สวยกว่าตัวผู้ชายที่ซื้อมาอีกอืม
โอ้ยเราไม่เคยจับของผู้หญิงได้แบบน่ารักขนาดนี้มาเลย
อืมเก็บของอ่ะ โอ้โห เสียงไม่ดีเลย
อะไร ย <laughs> เอาไปทิ้งไปตอนเนี้ย
ทุกคนรู้ไหมว่าทุกครั้งที่ซื้อจะได้ตัวการ์ตูนตัวนี้มันคือหุ่นยนต์จะมีสองหน้าได้ตัวที่สามแล้วค่ะทุกคนตั้งแต่ที่กินมาเนี่ย น่ารักดี มา เป็นเศร้า เป็นโสดได้ไหม ได้ไหม ทำไม
เรามีสีเขียวตัวหนึ่งแล้วก็สีอะไรอีกตัวหนึ่งนี่แหละเนาะ
อืม
เนี่ยน้องจะเป็นเนี่ย
สีนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> เป็นตุ๊กตาที่สามารถเปลี่ยนหน้าได้ ก็มีเพื่อนแฝดสามแล้วตัวนี้ อุ้ยตัวนี้น่ารักชอบ
อืม
อ่ะแฝดสาม อ่ะ เป็นตาของสาวบ้าง รวยแล้วอ่ะ เนี่ย รถคันที่สาม
เฮ้ย อ๋อ
เฮ้ย
ใช่เลย
ใช่เลย
มีแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ใช่ปะ
ใช่
ดูดิ
คันนี้เลยคันแรกเฮ้ย
เออใช่เลยอย่างเงี้ย
คันแรกเลย
หลายคันแล้ว
คันแรกที่เราเปิดได้ที่เรากินนะ
คันแรกแต่ก็ถือว่ารถมันก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้แต่น่ารักมากน่ารักน่ารักอยู่
น่าจะสีซ้ำนะ
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่แต่ว่าสีมันซ้ำสีคันแรกเลยเนาะ
เออ
เฮ้ยแต่น่ารักนะอันนี้ก็ถือว่าว้าวอยู่มันเป็นรถอะแล้วแบบ มันเล่นได้มันแบบเข็นได้
เล่นได้
อืม
นี่ไงนี่ไงทุกคนเห็นปะ
อืมน้องเหมือนได้จริงนะ
มันใช่ล้อหมุนได้จริงแล้วมันลื่นอ่ะถือว่าโอเคเลยตัวนี้
อืม
ผ่านค่ะอ่ะต่อไป ฮ่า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  ของเขา
ไม่มีเสียงไง
เออ
เสียงแบบแน่นๆอืม
อะไร
และ
โอ้ย จริงๆมันดีนะทุกคนอันนี้
เป็นฉีดน้ำ
มัน
เป็นฉีดน้ำ
คือปลาโลมาเนาะ
อาวาน
ปลาวาฬเหรอ <laughs> มันคือปลาวาฬแล้วมันฉีดน้ำได้เราได้เป็นตัวที่สามเอาแฝดสามอีกอันนี้ จริงๆอยากใส่น้ำแล้วก็ฉีดให้ดูอ่ะ
อืม
จริงๆมันใส่น้ำอ่ะแล้วมันก็ฉีดอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเปิดของสาใบต่อไป นี่นะคะ
อะไรอะ ตามหมอ
เออน้องมีเพื่อนแฝดสามแล้วเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรก็น่ารักดีอ่ะ
อืมประกอบคล่องเลย
อุ๊ย เออก็อันนี้มันประกอบไม่ยากอ่ะดูดิทำไมมันไม่เข้าล็อกอ่ะ อ้าว
ได้ไหม
เข้าแล้ว โอเค เนี่ย น่ารักปะก็น่ารักนะก็ยังน่ารักก็โอเคอยู่ชอบอ่ะ ของพี่จิ๊บบ้าง
<laughs>
เกรงว่าจะได้อะไร อะไร จะทำหน้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหม ได้ตัวอะไร
โอ้
เนี่ยทุกคนสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ มันคือแบบเป็นอะไรเป็นแผ่นๆมาอะไรก็ไม่รู้เลย มันเป็นอะไรอ่ะลิงกับหมีโคอาล่าเนี่ย มันติดสติกเกอร์นะทุกคนนะ ก็ช็อกโกแลตเดี๋ยวเราจะไปเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ มั่นใจว่า36ชิ้น กินไม่กี่วันก็หมดแล้วกินคนเดียวด้วยนะใช่ไหมคะ
<laughs> นั่นมันแปลนี่วะ
มันก็อันนี้มัน ของเล่นชิ้นนี้กองแกงมาก เลี้ยงให้มันน่ารักน่ารัก
ไม่ใช่
อย่าลืม
เขาให้ได้ไหม
ไม่ได้
เนี่ยทุกคนดูดิ ไปต่อไปนะคะทุกคน เรือเหรอ อะไรอ่ะ
รถ
รถเหรอ แปะที่สติกเกอร์ด้วย นี่นะทุกคน ไม่ไป
อืม
ทำไมไม่ไปอ่ะ
<laughs>
แต่จริงๆมันก็น่ารักนะคะแต่ว่า ใช่มันเล่นอย่างนี้แหละมันเป็นเรือนะคะแต่ว่าถ้าปล่อยเมื่อกี้เรือก็จม <laughs> อะไรจะวนต่อเลย
อ่ะฟังนี้กันไป
โอ้ยเขาได้รถ2 คันแล้วอันนี้ไม่เอาได้ไหมไม่เอาอะ
เก็บไปดิ
ไม่เอา <laughs> มันไม่มีประโยชน์เลยไม่น่ารักด้วย ของอ้วนยังไม่มีซ้ำกันเลยของสาดูดิ
อืมไม่มีเกี่ยงเลยเนี่ย
ซ้ำกันแล้วตัวหนึ่ง
กลัวจะเป็นสีเหลืองอีก รถ
เฮ้ย รถอันนี้เรายังไม่เคยได้เลย
อืมจริงนะ <laughs>
เอ้ยน่ารักอยู่
เพราะมันจะมีตัวนี้
อันนี้โฟวิวปะ
ใช่
อ๋อ ดูดิโอ้เราได้รถขึ้นเขากันแล้วทุกคนนะ เออน่ารักมากอันนี้ของอ้วนโอเคอ่ะต่อไป
รองเท้า
ต่อไปนะคะ นี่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  ดูใบนี้มาดูกันว่าใบนี้จะได้เป็นอะไร
อืม
โอ้แต่อันนี้น่ารักจริงลิงน่ารักมากอันนี้ก็น่ารักเนาะน่าจะซื้อของผู้หญิงมาเยอะๆเนาะ
อืม
เราซื้อของผู้ชายมาเยอะไง แล้วของผู้ชายมีแต่ของเลยแบบ
อะไร
เอ้ยอะไร อะไรอะ อะไรวะ
ทำเบ้า
อะไรวะไม่ซ้ำแต่ทีเนี้ยมัน
อ๋อมีติ๊กเกอร์ด้วย
ทุกคนเนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม เฮ้ยยังดีนะมันเป็นไอ้ที่หมุนมันเป็นที่หมุน
เฮ้ยมันเป็นนกแก้ว
นี่ไงเอ้ยดีอยู่ดีอยู่หมุนหมุนแล้วมันจะสลับได้
อ๋อเป็นเหมือนไอ้นี่แน่เลยเหมือนลูกข่าง
เออลูกข่าง ทั้งหมดนี้
เนี่ยค่ะ ก็จะเล่น
<laughs>
ได้อยู่ เอาไว้เล่นให้เสี่ยวภูดู
น่ารักน่ารัก
ไงน่ารักดีนะ
นี่ใหญ่อยู่นะ โอ้ย
ดูจากสีหน้าแล้วก็คงจะเป็นของดี
โอ้ย
อะไร อะไร ขอดูหน่อย ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยตังเลยด้วย เห็นไหม
ไหนไหนไหน เออ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
อะไร
คันเหมือนกันเล
สีนี้มีแล้วด้วยซ้ำ
ย
ทำทั้งสองคันเลยสองสี
อ๋อ ไม่เป็นไรเนาะก็เขียวแดงเนี่ยน้องมีแฝดแต่จริงๆอ่ะเนี่ยมันน่ารักนะมันน่ารักนะเล็กๆอ่ะเนาะก็โอเคอยู่อ่ะตัวเองต่อเลย เขาได้รถ3 คันแล้ว
อืม
ก็นะ <laughs> ทำไมของอ้วนไม่ซ้ำเลยอ่ะ เขาว่าเรา มันค้างคาใจกับของผู้หญิงมากเลยนะ
อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีเลย
อะไรเฮ้ย อะไร
เฮ้ยเหมือนจะดีแล้วเนี่ย
โอ้ยอะไร เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันเป็นเหมือนซูเปอร์แมนอ่ะ
อืมใช่ใช่
เฮ้ยใช่ คล้ายๆนี่ไง
เฮ้ยมีติ๊กเกอร์ด้วยนะ ไม่มีใช่ติ๊กเกอร์เฮ้ย เออ
เฮ้ย ทำไมจับได้แต่ของดีๆไม่เข้าใจเลย เออ น่ารักมาก เฮ้ย ตัวนี้เธอเด่นมาก
เออตัวนี้ก็เออตัวนี้ก็ดีมากอะ
ดูสิ โอ้ย
เออระวังมันหลุด นี่เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดมันเกี่ยวไว้เนี่ย
อ๋อ นี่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  นี่อะค่ะ เฮ้ย มันพับได้ด้วยปะ
<laughs> ใช่แต่พับระวังปีกมันหลุดเนี่ย
ไหนลองปิด อ๋อ
เห็นป่ะปีกมันจะยับมันไม่ให้กลางไว้
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพอมันยับแล้ว
อ๋อ
มันจะพับกลับขึ้นไปไม่ได้
จริงๆมันพับเก็บปีกได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปีกมันจะยับ ให้น้องกางปีกไว้อย่างนี้ละเออน่ารักน่ารักมามามาของเขาบ้าง เออกว่าจะได้รถจังเลยเขย่ามานี่แบบรถเลย
เออ ใช่เลย
อะไร
เออ
อุ้ย
เออ ให้มันได้อย่างนี้ หงุดหงิดแล้วนะ
มวยสีใหม่อะเนี่ย เอาครบทุกสี
ไม่เอาไม่อยากได้ ทำไมอ่ะประกอบผิดดิ อ่ะ
ถูกแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้วะ
เขาใส่ผิดทาง
เออเออ
เขาเซ็ง ก็ผิด เนี่ย สามสี่เฮ้ย เหมือนอะไรนะไอ้การ์ตูนอะ
เออไม่รู้
เนี่ยดิ เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ ขอให้ได้รถ
อืมเต็ม
ขอให้ได้รถ
โอ้แน่นมากอ่ะ
อืม โห เออได้ของดีอีกแล้ว โอ้
ไม่มีสติกเกอร์
โห ได้ของดีอีกแล้วเธอจะบ้าไปแล้ว
เออ โอ
นี่เธอได้หุ่นยนต์
้ เออเออดีว่ะตัวนี้เท่ดี
เหมือนเป็นช่างอะค่ะ มีประแจด้วย
อืม
เสร็จแล้วเหรอ เขาแก้ของเขาเลยนะ ได้น่ารักมากเลยดูของเราดิได้รถไป3 คันแล้ว <laughs> ดูดิใครอยากได้บ้าง เออมันน่ารัก ที่มีที่ห้องอีก2 คันเนาะอยู่ที่ห้องอีก2 คันอันเนี้ย
อื
เออ
ม อืมอืมอืม
ดูนี่ ได้อีกแล้วว่ะ เออเออน่ารักตัวนี้น่ารักเออ้
โอ ยตัวตัวใหญ่
อ่ะ เออ อันนี้ก็แน่น
ๆอืม
อันนี้ก็แน่นได้อยู่ได้อยู่
เนาะเออ ตอนนี้แสดงก็เป็นของดี ขยับกันเตะ
ลองดูนะคะ อันนี้แบบทริคส่วนตัว
อืม อะไร ดีนะเลย
อ้วน
อะไรอะ
อ้วนจำได้ไหม อ้วนจำได้ไหม
โอ้ โอ้โห อันนี้มันสุดยอด
เราจะไม่ประกอบนะคะอันนี้คือแบบโคตรเซ็ง
อันนี้ประกอบแปะไป
ไม่ เนี่ยมันเป็นแบบนี้มันเป็นพวงกุญแจเดี๋ยวให้พี่จิ๊บเปิดแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเป็นคนประกอบไปเรื่อยๆ
เฮ้ยอันนี้แบบเป็นชิ้นส่วน
ขอให้ได้แบบเขาบ้าง
เสียงไม่ค่อยดี เฮ้ย หรือว่าเป็นรถอะ
เป็นรถนั่นแหละ เนี่ย
เฮ้ยเป็นรถ
ไปขายเลย
อุ้ย เหมือนกันเลย
ทุกคน พี่จิ๊บได้สีแดง ตะวันได้สีแดง
อ่า
อะไรไม่รู้ เออพวงกุญแจพวงกุญแจ ว่าเราเป็นใคร ให้ถ่ายอ่ะให้ถ่าย
น่าจะเป็นตัวไม่ใช่ชิ้นส่วนไม่ใช่รถหรอก
อะไรอ่ะ <laughs> อะไรวะ
อ๋อไอ้ที่ยิงได้แล้วว่าได้มาอันนึงแล้วแบบที่มันประกอบครบแล้วให้โยนเหรียญใส่อะ
อ่ะเอาต่อไป อ้วนบ้าง
เดี๋ยวจะประกอบเดี๋ยวประกอบเฮ้ยอัน
ทุกคนอันเมื่อกี้ได้อันนี้นะคะจะบอกว่าอันนี้ไม่ดีเลย
นี้เสียงดีว่ะ อืมเสียงดี เนี่ยเป็นแบบชิ้นเดียว
โอ้ย ดูสิทุกคนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ย มาอีกแล้ว
อะไรรถ
ลิง ประกอบยากด้วย
ไม่เอา
ทุกคนเนี่ยได้แยะเหมือนกันกับอันนี้เลยนะคะเนี่ยเหมือนกันกับอันนี้เลยไม่เอาอันนี้เราไม่ประกอบอ่ะเก็บไว้ของเขาบ้าง
อ่ะ
อะไรแล้วค่ะ
เดี๋ยวฉันประกอบมัน
ยังไม่ประกอบไปเลย
ไม่ค่อยประกอบ
มา
เฮ้ยแต่ได้เด็กนะนี่ได้เด็ก
เฮ้ย
ได้เด็กน้อย
มันไม่ใช่แค่ลิงอันนี้มันเป็นเด็กกับช้างเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ค่อยประกอบเนาะมันเหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยประกอบก็ได้อ่ะให้ตีประกอบไป
นี่
ทุกคนเราได้นี้สีเขียวเป็นตัวนี้เลยค่ะตัวนี้ ว่าจะไม่ประกอบแล้วนะ อ่ะ
แกะต่อเลยแกะต่อไม่รอแล้วนะ
ดีอะ
ไม่มีเสียงเลยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยไม่มีเสียงเลย อุ้ย
อะไร
เหมือนอันนั้นเลย
มันคืออันนี้
แต่คนละสีกัน
อันนี้สีเดียวกันไหมอ่ะ
คนละสี
เออ เนี่ยดูสิทุกคน เปลี่ยนหน้าเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเป๊ะ มาอยู่คู่กันอะเธอ มาอยู่คู่กันนะ โอ้นี่ถ้าเราเอาของผู้หญิงมานะ โอ้ โอ้ย เราอยากจะเฟี้ยงทิ้ง
มันคือตัวนี้แหละตัวเดิมเลยตัวนี้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวนี้ ได้ทั้ง3ตัว4ตัวแล้วเนาะ4ตัวแล้วไหมหุ่นยนต์ได้4ตัวแล้วปะอันนี้ได้ 2 5กับตัวนี้นะอยู่ที่นู่น2ตัว
อืม ห้า ห้า
ได้ซ้ำเยอะเหมือนกันนะคะซื้อมา36ใบไข่
ก็น่ารัก พันเดียวกันกับของเขาเลยเราแกะพร้อมกันดีกว่านะอันนี้แฝด อ่ะ
นี่ตัวเล็กกี่ตัวสองตัวเอาสีเดียวกัน
สอง สีเดียวกันด้วย มาเดี๋ยวอันนี้เราจะมาแกะพร้อมกันนะคะ
โอ้เสียงไม่ดีเลย
โอ้โห เฮ้ยบอกเลยว่าตัวนี้ไม่เคยได้
อุ้ย ได้รถอีกแล้ว
เฮ้ย รู้แล้ว
อืม
เฮ้ยเขารู้แล้วเนี่ย
สีเดียวกันด้วย เออเออ
เป็นตัวนี้ทุกคน แต่มันเป็นสีเขียว เฮ้ยแต่จริงๆตัวนี้น่ารักนะ
ใช่ใช่ตัวนี้เหมือนจะดี
เนาะตัวนี้แบบเหมือนจะดี ก็ดีแหละตัวนี้คิดว่าแบบมันก็โอเคเลยแหละโอเคในระดับหนึ่งเลย
นี่นี่
ไหนตัวเองอันนี้มันต้องใส่ก่อนปะใส่ก่อนปีกใช่ไหม
แต่ว่าตัวเนี้ยสวยนะ
อืมก็เลยน่าจะแบบดีสุดแล้ว
ตัวนี้ดีเนาะ เป็นเพราะเราชอบนะจริงๆอ่ะรถก็ชอบนะแต่รถก็ดีนะตัวนี้ก็น่ารักถ้าแบบจริงๆของผู้หญิงมันน่ารักนะจริงๆตอนแรกเราไปดูมาแล้วเราก็ซื้อมาเราไม่ได้ของไม่ค่อยดีนะของผู้หญิงอะแต่ทีเนี้ยเหมือนว่าแบบพอมาเปิดครั้งนี้โอ๊ย แล้วแต่ดวงมั้งมันคงค้ามาเนาะเป็นไข่เหมือนไข่สุ่มอะ
นี่ไงให้น้องอยู่บนนี้ละกัน
นี่เสียงดีเหมือนกันนี่
โอ้ย โอ้ยทุกคน
อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยนี่มันคือตัวนี้ เมื่อกี้ยังบอกอยู่ว่าสวยดีตัวนี้
ทุกคนได้ปลานีโม
อ๋อ
จริงๆอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะเราเคยได้แหละไม่เป็นไรน้องก็จะได้มาเป็นคู่กัน มีเพื่อน ก็น่ารักอยู่นะ
เมื่อกี้ไปอะสีเขียวๆนี่เป็น
ปิดท้ายได้สวยนะคะทุกคน แต่มันไม่ใช่ของเราอะเนาะมันเป็นของเขา
ไม่ใช่ไม่ได้
ในตัวอย่างมันอะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ค่ะ ทุกคนตัวนี้
คือจริงๆอะแต่ละกล่องมันอาจจะได้ครบทุกตัวแหละ
ดูดิ
ก็คือ มีทุกรูปในนี้นะ แต่ละชุดเนี่ย
อืม
ไม่ขาดอันนี้นะใช่ไหม
จริงๆ
ขาดอันนี้ใช่ไหมอันที่อยู่หน้าสุดเนี่ย
ใช่
หรือว่ามี
เราไม่มีรถคันนี้
นี่ไงมันคือไอ้คันนี้เห็นไหม คันที่มีข้างหลังปิดอ่ะ
อ๋อสีเหลืองคันนี้
เออ ก็คือ
ทุกคนดูสิเป็นไง
มีทั้งหมด
แต่คือแบบของผู้หญิงอะชอบของผู้หญิงมาก
อืม
ก็คืออ่ะตัวที่อ้วนชอบที่สุดคือตัวไหนเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าตัวที่เราชอบที่สุดคือตัวไหนรวมกันแล้ว
นะครับตัวนี้
ชอบตัวนี้เหรอ
ใช่
รู้ป่ะว่าเขาชอบตัวไหน
อาจารย์นี้
เอ๊ะใช่ขอชอบสองตัวได้ไหมตัวนี้ก็ชอบนี่ขอชอบสองตัวไหนตัวเองชอบตัวไหนบ้าง
<laughs> ตัวนี้ก็น่ารักนี่ค่ะตัวนี้
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะจริงๆอ่ะ
ใช่
นี่เขาชอบสองตัวนี้ <laughs> น่ารักมากเลย
ตัวนี้ไม่ค่อยน่ารัก
ไหนว่าชอบตัวไหนบ้างขอสองตัว
นี่ เอาตัวนี้
นี่
<laughs>
แล้วอันนี้ล่ะ
ฮะ
แล้วที่เหลือล่ะ
เก็บ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเก็บใส่ตู้โชว์ไว้นะคะน่ารักดี อ่ะวันนี้นะคะเราก็เปิดไข่ไปทั้งหมดก็ได้ของน่ารักน่ารักเป็นแล้วก็ได้ของที่เราชอบมาสองตัวอันนี้ขอนะคะโอเคค่ะอันนี้ก็
<laughs>
พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูครั้งหน้าว่าเราจะพาทำอะไรกันนะคะสามารถกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งได้นะคะบ๊ายบายฝากช่องด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ